ถูกแต่ไม่มีตังค์แล้วน่าจะตังค์จากไหนอ่ะ
อืม ก็บอกแล้วให้มึงไปขายตัวซะ
จะดูดนะ
นะ ขายตัวให้พี่รอนซะ
มันกลับมาจากเชียงใหม่หรือยังเหอะ
ไปหาเด็กเก่าชัวร์เลย
จริง มันจะรู้ไหมว่ามึงกับกูนั่งกินข้าวมันอยู่เนี่ย
ตอนนี้จามมาชิวชิวแล้ว
อืม นั่งจามจริงบอกเลย
เด็กเก่าเด็กเก่าอยู่เชียงรายไงไปหาเด็กเขาเลยไง
คนไหนวะ
คนที่กูชอบล้อ
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรชื่อไอติมนู้น
อ๋อไอติมแบบ
คนนี้คนนี้ก็สายสายชอบแดกของอะไรเออชื่อเป็นของ ชื่อเป็นของกิน
อืม กูเป็น stream แป๊บ
อะไรนะ
กูเป็น stream ไงกูกูจะต้อง stream สี่โมงเย็นถึง
มาด่ากูนี่
มันไม่รู้หรอกมันจะได้ยินได้ไงมึงกับกูรู้กันสองคนนั่นแหละ
มาด่ากูนี่ตัวนี้
ไม่รู้หรอก
ไม่เหลือ
รู้ได้ไงวะ
ดูที่มันด่าหมดไม่สนลูกใคร
เขาใช้กูเพิ่มกล้องทำไมวะทำไมกูกดไลค์ไม่ได้ อะไรวะ ทำไมมันให้กูเพิ่มกล้อง ทั้งที่กู stream เกมวะ
มึงมามอบเอ็มบีเอ็มมันเหี้ยสามชิ้นกูไม่ต้องการ โอ้ยสุ่ม เอ็มบี เอ็มอีกแล้ว โอ้โหอย่างเหี้ยเลย
กูได้ที่ stream สองทีได้นี่
เนี่ยกูต้องไปบิ๊กวอเตอร์สินะมาขนาดเนี้ย ไปเดี๋ยวส่งจริงไปให้
โอ้ มีวอเตอร์กูก็มาวะ
ส่งมาส่งมาส่งมาให้กู
กูฟุกโอ้โหไอ้มึงเล่นอย่างอื่นได้ปะ
ฮะ เออบิ๊กวอเตอร์มาเหรอ
กูได้ทั้ง เอ็มเบมกูได้ทั้งตัวแหละกูได้นาติลุสกับ อีลาวมา
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวกูเสียสละให้
หรือ หรือมึงจะเล่นมึงเล่นดีกว่ากูไม่ค่อยถนัดกับวอเตอร์ เดี๋ยวมึงเล่นแล้วกัน เสียดายไปส่งเอ็มเบมไม่ได้
ส่งเอ็มเอ็มได้เจ๋วเลยนะ
ส่งเอ็มเบมได้ในอย่างโกงอ่ะ วีวอเตอร์กูมา full set โอ้โหไอ้เหี้ยทวิตเตอร์เฟซมาอีกตัวหนึ่งว่ะ เอาไงเอาไว้มึงเล่นแหละดีแล้ว
ได้หมดเลย
เดี๋ยวกูไปเล่นอย่างอื่นเนาะ
The Freljord shall unite!
โอเคคุยกันง่ายหน่อย คุยกันง่ายหน่อย
ไปตามสองบ้านอื่นก่อนนะ
มีเฟสเหรอ
บ้านอื่นนอกซัดนอกซัดมีบ้านเราบิ๊กวอเตอร์อย่างเดียว
Are all tongues so weak?
Into battle.
บิ๊กวอเตอร์อยู่บ้านเราหมดเลย
A battle worthy of the Freljord.
อืม เยี่ยของในในเข้ามาแล้ว ไหนกูว่าเลือกเดินทางนี้หรอวะ
This'll be a slaughter.
My aim is steady.
I am your worst nightmare.
ถ้าเจอดาวินบอกหน่อยนะ
ดาเวนใช้ได้เหรอ
ใช้ เอามาเบื้องต้นตอน เลทเอ้ยช่วงต้นเกม มาคอมโบกับทวิตเฟส
ประเด็นคือ
มาใส่นี่ไงใส่ควิกสไตเกอร์ไง
ประเด็นตื่นแล้วเหรอตื่นแล้ว
Blade.
ยังไม่ได้นอนเลยใครเขานอนกัน
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยเพื่อนมันมาช่วยว่ะ
ไม่ไหวเหมือนกัน
That for a Bandle City takedown.
โอ้ยเหี้ยเพื่อนมาบาเลย ไอ้เหี้ยโยดออีกแล้วไอ้เหี้ยเขาโหเขาหมู มึงจะเล่นแต่โยดอกันจริงๆเหรอวะไม่โดนเนิร์ฟบ้างเหรอวะ
Stronger than my left arm.
ยังไงดีนะยังไงดีนะ
อืม เดี๋ยวตอนนั้นกูส่งของไปให้ มึงส่งอ้อยกลับมาให้กูแล้วกันตาหน้า กูส่งของไปให้
มึงจะเอา อ้อยไหนวะ อีลาวเหรอ
ปลาหมึกไง อืมกูเล่นมันอ้อย
มึงจะเอาอีมึงจะเอาอีลาวหรือมึงจะเอาทวิตเฟส
เอาอีลาวดีกว่า
เออ
เอาตัวแท้งดีกว่า ไม่มีตัวแท้งเล่นยากว่ะ
I am your worst nightmare.
กูส่งให้แล้วไม่ต้องบอกต้องการกูส่งไปให้แล้ว
ไม่กดไว้ก่อนไง
ทำงานทั้งวันเลยนั่นแหละ
ทำงานอะไรวะไม่เห็นออกไปกินข้าวแล้วก็หายไปเลย
นั่งเล่นกิน
ภูมิใจชิบหายเพื่อนกู
กูมาช่วยแล้ว
มึงตีมันไหวเวลามีแต่สองดาวเฮีย
โอ้โห สัตว์เลย
มึงดูแต่ว่าที่กูเจอดิ ว่ายังไงจ๊ะพี่รอนดีนะมันมาทีหลัง
จริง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 อันนี้จริงมันมาที่หลังจริงจริงจริง
ตอนเดี๋ยวคุยกันนะ ดีนะมันไม่ได้มาตอนเราคุยกันเมื่อกี้
จริงจริงจริงอันนี้เห็นด้วย เดี๋ยวเรารอดเนี่ยแหละ
สบายใจใช่ไหมอะไรเหี้ยเวทเนี่ย
ถือว่าเรารอด
มานานแล้วแต่ไม่ได้กดเข้ามาดู
ยี่ดีแล้ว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 
ไม่ต้องกลัวสิที่กูพูดกูกดก่อนเลยสิดิ กูกูพูดเสร็จแล้วกูได้กดขึ้น stream กูไม่ได้แดกกูหรอก สบายใจฉบัดเลย เกี่ยวกันนะเราเนี่ย
เดี๋ยวเอาตัวรอดเว้ย
เดมาเซียตีหนึ่งว่ะ
พี่มาเป็นกองทัพ
เดมาเซีย
พี่เอาตัวแทงมาค้ำให้แล้วน้อง
ทำไมในแอปแดงหมุนจังเลยวะ
ดีนะเนี่ย
อืม
เป็นของดีตกตั้งแต่ต้นเกมหรอก
เพิ่งตื่นแล้วหนีกันไปนอนกันหมด ได้ตังค์มากินขนมห้าร้อยไปซื้ออะไรดีวะเพื่อน อุ้ยน้องกระต่ายน่ารักมากเลยอ่ะอยากได้ว่ะ พรุ่งนี้ได้สุ่มอีกคลิกหนึ่ง
เลือดมันเด้งเลือดมันเด้ง อืมเลือดเด้ง
มี่ทำอะไรเนาะ
Got you.
มันกิ้งหนีกูอ่ะกูตามมันไม่ทัน
ก็แจ๊ะแจ๊ะ มาเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะทั่วไป
<laughs> มันกิ้งหนีไม่หยุดเลย โอ้ยน่ารักอ่ะอยากได้ตัวนั้นน่ะ
This is the latest in Freljordian fashion.
อะไรวะสีทอง
They call it a skirt. For the Freljord!
กูไว้ปะล่ะกูขึ้นบิ๊กบิ๊กห้าวอเตอร์แล้วอ่ะ
สวย
เก็บตังค์ไปหาฟิตก่อนนะ
โอ้โห
ส่งของขวัญไปให้ละ
โอ้โหสุดยอดสุดหล่อ
Not forgive.
อีเต่า มานานละแต่ไม่กดเข้าดู แย่มาก
สุดยอดไปเลย สวัสดีครับสวัสดีนะครับ
ตรงกลางมีตัวนี้
เดี๋ยวเพื่อนพี่จบแล้วมี่จะเล่นอะไรมี่จะได้ลงแรงกับพี่หรือว่ามี่จะไปทำอะไร stream สองที่ใช่ stream สองที่ ลองเช็คดูว่าคอมจะระเบิดหรือเปล่า
ตูม <laughs> ตูม ไม่ระเบิดหรอกแค่มีกลิ่น
Wrong move.
พี่ถึงไม่เปิดเพลง
ไอ้เหี้ยเกาะมันหนาจังวะเดมาเซียเนี่ย
หนากูก็เจอเดมเซียสีแดง
อืมเกาะโคตรหนาเลย
Don't worry.
พี่อาจจะเล่นอะไรมีเล่นได้อะไรก็ได้ถ้าไม่มีความมีคนอุ้ยน่ารักอ่ะ ไอ้กระตุยเนี่ย
ไม่ทันนี่มาช้าไป
อยากได้ตัวนี้
เธอมาช้าไป
โอ้โหมีแต่ของบาทเดียวจริงเหรอวะ
อืม มาแล้วมาแล้ว
โฆษณาลั่นมาก มิสฟอร์จูนใครจะหามึงได้มั้ย
We must press on.
Follow my blade.
มีแต่คนเล่นเดมาเซียว่ะ
อืม เดมอนเซียน่าจะขึ้นมือเยอะมั้งช่วงนี้ รอบนี้ เหมือนรอบนั้นนะกูเล่นเดมอนเซียหกคนอะ ไอ้เหี้ย แม่งมีแต่เดมอนเซียเต็มไปหมดเลย
มามาเข้ารีบเข้ามาช่วย
มาแล้วเพื่อนมันมาแล้ว
ก่อนเพื่อนมันจะมา
กูให้เพื่อนมันมาอีกสิบตัวเลย
นี่ไงหมูเต็มเลยเดียวสิบตัวเลยมึง
กูให้มาสิบตัวเลย
แน่นเลย
สแต็กดาบกูจะเต็มแล้ว
ดีฮะพี่กบ
สวัสดีจ้าน้องพระเพลง
Gotta hit the trail.
เฮ้ยใครตกอะไรกันแปะ
นิ้วกูเนี่ย นิ้วกูเนี่ยดังแป๊ะ
เฮ้ยตรงนี้ให้วะ
Easy, Bristle. The arch is mine.
จึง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 
กูส่งของดีไปให้
อืม
I rule the Freljord.
เนี่ยกูส่งของดีวะ
เยี่ยมเลย
<laughs> บ้านกูยังไม่แข็งบ้านมึงต้องแข็งก่อน
อยากเล่นด้วยเราเล่นห้องเลยครับคนเต็มยังยังไม่เต็มอันนี้เล่นแรงกับเพื่อนรอเพื่อนเดี๋ยวรอเพื่อนกลับ บ้านอีกทีหนึง ที่มัน ยังไม่เต็มยังไม่เต็มมาเล่นด้วยกันได้เลยฮะ
เพื่อนรีบมาเดี๋ยวดอกมันยิงกูแล้ว
กูเจอไอ้นี่เลยมุนโดนานหน่อย
กูตายแล้วเพื่อนเดี๋ยวดอกมา
กูเจอมุนโดกับจิงอะเดี๋ยวนึงนะ มึงตายตายยัง
ไม่ทันแล้วเพื่อนโดนฉับไปแล้ว
มันหนา มันเป็นมุนโด
ตัวกูยังไม่แข็งอ่ะ
มันจะตุยแล้วมันกลับมา เดี๋ยวผม add เพื่อนพี่ไปนะเดี๋ยวรอเข้าเลขห้องก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่เปิดเลขห้องให้ add เพื่อนเดี๋ยวไว้ให้สมาชิก ช่อง คนกดใครเอาธนูไปไวจังเลย
ไม่ไลฟ์ตอนเช้าแล้วหรอพี่กบ
ไลฟ์ตอนเช้าไลฟ์ไปแล้วนะเราไม่มาไง เมื่อเช้าไลฟ์ไปแล้วครับรอบหนึ่ง เราไม่เห็นใช่ไหมล่ะ ใครเอาไป เอาไปทำไม เอาอะไรดีวะ
หนูไม่ตื่น
เอา แล้วบอกพี่ไม่ไลฟ์ตอนเช้าแต่เราไม่ตื่นคืออะไร
เฮ้ยทำไมกูไม่เอาคีวะ
แล้วเราจะเห็นพี่เหรอเราไม่ตื่น
มึงเอาของหรือเอา เงิน
So, which one is the pig?
เอาของกูต้องไอนีด ของเป็นจำนวนมาก
Don't worry, Bristle. I'll leave you the scraps.
อืมไม่ได้ใช้เลยสักอันเดียว อืมมีดาบใหญ่สำรองอยู่เอาคิดก่อนนะ
The Freljord shall unite!
ประเด็นคือเราไม่ตื่นแต่เราบอกว่าพี่ไม่ stream ตอนเช้าเลย เจอ top หนึ่งว่ะเพื่อนไฟกำลังลุกเลยอ่ะ
อืม
Here I am.
เจอที่หนึ่งที่ไฟกำลังลุกเลยว่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
<laughs> ขอจะดูนะ
Lighten the blazers.
เอ้ยเพื่อน มันจะแพ้แล้ว <laughs> มันเหลือแค่สามตัวหลังแล้ว ดับไฟกันหน่อย อยากได้ธนูอยากได้พระคุม อยากได้ทุกอย่างเลย ว่าแต่มี skin เช่าหรือซื้อหรือจัดแล้วจัดแล้ว เอา reroll แปดครั้งเหลือ item เหมาตู้ไปสามร้อยกว่าบาท
เอาไอเทม เอา
reroll แปดครั้งหรือ
ยาก
item จ้ะ
เอาไอเทมมา ไอ้เหี้ยไม่คิดยากจัด
มึงเล่นอะไรนะกูลืมไปแล้วเนี่ย
Keep a weather eye out.
The Freljord shall unite.
มีของขวัญจะให้
Not Draven, Drave.
มันไม่มีคนแย่งเล่นอ่ะเราชิวๆแล้วกัน
มีของขวัญจะให้ หาของมาแลกเอา
มึงอยากได้อะไรกูมีเลือดกับมีเวท เข็มขัดเลือดกับเวทเลือด
เอาเลือดมา กูเน้นเลือดไว้ก่อนดีกว่าตัวกูบาง
ปีวรมน กูตีหมอนนี้ไม่เข้าเลยพี่ ขอบคุณครับขอบคุณเยี่ยมสุดๆสองอันขอบคุณครับ
You never stood a chance.
จับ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 
I am your worst nightmare.